เอาละครับ เราก็มาอยู่กับ มายคราฟเอาชีวิตรอด part 2นะครับ จาก part ที่แล้วเรา กดผิด ทำเหล็กไว้ เราก็มาเก็บเหล็กเลย สร้างของกันเรา ไปสร้างเก็บของกัน ตรงนี้มีเหล็กอยู่30อันนะครับ เราจะมาสร้าง เอาอาวุธก่อนดีกว่าเนาะ ปลอดภัยไว้ก่อน เราต้องใช้อาวุธ วางไว้นี่แหละ ไม้อยู่ไหนหมดวะ เฮ้ย นี่ลืมดู นี่ ที่ขุด นี่ เก็บ ขวาน ไปครบเซตครับ เหล็กครบเซต นี่ ทิ้งเลย ทิ้ง ทิ้งอีก ทิ้งอย่างเดียวครับ นี่ ชุด กางเกง น่าจะได้ไม่ครบนะ ดูจากสภาพอะ เสื้อ รองเท้า ขาดอยู่2อันอะ ขาดหัวอันเดียวเอง ไป แค่นี้ก็พอก่อน ไป เหมืองนี่ลึกมากเลยอะ เดี๋ยว มีหลายฝั่งนะ เดี๋ยวเราจะลองไปอีกฝั่งหนึ่งดู หาทางออกก่อนตอนนี้ นี่ ทางนี้เลย อุ้ย น่ากลัวมาก แน่ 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 มาอีกแล้ว ล้างไม่ดี เฮ้ย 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 ใจเย็นนะพวก พวกใจเย็น เย็นพวก เฮ้ย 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 เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย หลังปะวะ อุ้ย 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 โอ้โห อุ้ย สับครับ จังหวะนี้ สับ โอ้โห ถึก อุ้ย หลายตัว 2ตัว ใจเย็นพวก ใจเย็น ใจเย็น เอ้ย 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 ทุบแหลก ทุบ เอ้ย ฟาด เอ้ย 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 แหน่ ฮ่าฮ่า เข้ามาตั้งลึก ทางตัน เฮ้ย ภูมิใจเหลือเกิน ทำไมต้องเป็นทางตันเนี้ย กลับไปทางเดิมดีกว่านะ มันมี2ทางนี่นะ โอ้ มีบล็อกไหม ปิดทางน้ำเอ้ยนี่ไหลข้างอีกหาเอ้ย เนื้อไปเนื้อเน่าไหลตามน้ำไปนะ นี่ปิดข้าง โอ้โห ไม่ยอมจริงๆ ไม่ยอมไม่ยอมใช่ไหมอ้าว หนักกว่าเดิมอีกเอ้ยเอ้ย เอออุดเลย หุยหุยหุยลึกมากลึกมาก โอ้กว้างมากเลยอะตรงเนี้ย ทางนั้น โอ้โห อ๋อทางลงมาจากอีกข้างหนึ่ง พักให้สว่างเลยซอมบี้เกิด เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 เอ้ยเจ็บนิดหน่อย ไปไปลง โอ้ยจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ยทำไมมันลึกจังเลย ลงทีละนิดนะครับเพื่อความปลอดภัย ของตัวเราเอง หุยหุยหุย เพื่อนรักเพื่อนรัก เพื่อนรักเออหือเพื่อนรัก เหล็กเหลือไหม เหล็กผมเหลือไหมโอ้โห ทำไมไม่ไปกับเพื่อนทำไม ทำไม ทำไมไม่ไปกับเพื่อนเออ หุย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 ไม่ตลกละไม่ตลก เอาเอา เฮ้ย พ่อมดเป็นไรอะ เห็นปะ โอ้โหแต่อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ปลอดภัยไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อะไรนักหนาวเนี่ย โอ้โห ตามมาไม่เกรงใจเลยอะ โอ้รอดปะเนี่ย โอ้ ตอนนี้ใช้เหล็กไปก่อน โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว ก็ตอนนี้ก็เอาข้างๆก่อนเนาะ โอ้โห จนมากเลยอะตอนนี้ ปิดหน้าไม่อยากเห็นหน้ามัน ปิดไว้ โอ้โหน่ากลัว เกือบแล้วนะครับผมก็ อยู่เฉยๆก็เจออะไรก็ไม่รู้ เพิ่งเล่นด้วยจะมาตายก็โอ้โหจะว่าไง ซอมบี้ก็ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ โชคดีที่มันไม่ฉลาด เก็บไว้ เปิดไว้ช่องนึงเพื่อ <laughs> ทำทางกลับ เราจะกลับทางเดิมนะครับ ไปบ้านเศรษฐี สร้างบล็อกทองเลยดีไหมเนี่ย ทองก็เริ่มมีทองแล้ว เอ้ย โอ้ยตกใจแทบแย่ โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้โหเจอ Enderman อีกไม่ตีไม่ตี โอ้ยกินก่อนกินก่อน โอ้โห เหนื่อยใจ เผื่อ Enderman อยากได้ไฟสงสาร ไปแล้ว Enderman ไปแล้วอะ เฮ้ย ทำไมบล็อกหายอะ เฮ้ย ก็ต้องแปลกแล้วนะ เอาอย่างน้อยก็ขุดข้างบนก่อนแล้วกัน โอ้ยเจออะไรหนาวเนี่ย ช่างน่ากลัวเหลือเกิน ไป เนี่ยเห็นไหม ผีก็อย่างเงี้ยแหละ เห็นอะไรอะ คงไม่มีอะไรอะ Enderman ไปละ ขุดกว้างๆหน่อยเราจะไปได้ ตอนกลับก็จะชิวๆเลย โล่งครับ โล่งไม่มีอะไร เข้ามาได้แล้ว ไม่มี Enderman นะครับ Enderman ไปไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ เราจะไม่สู้กับมันเด็ดขาด เพราะเรากระจอก อ๋อ ฮะ โอ้โห อะไรนักหนาวะเนี่ยลงไปลงไป เออไปนู่นเลย ไป โอ้โหน่ากลัวมากแถวนี้แม่งเถื่อนอะ โอ้โหโอ้โหโคตรเถื่อน โอ้โหแถวนี้แม่งเถื่อนจริงโอ้โห สภาเลย เถื่อนมากเถื่อนมาก โอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย มันเถื่อนจังวะ ออกเปล่า เออเออ เออมองไม่เห็น โอ้ตาไม่ดีแล้ว โอ้โห โอ้โหแม่งโคตรเถื่อนอะแถวเนี้ย เออคงไม่เห็นผมนะครับ ปิดไว้ปิดไว้ เฮ้ยโอ้มันลงมาได้ โอ้โหว่าจะขังมัน ใจะเย็นพวกเราพวกเดียวกันใจเย็น เฮ้ย มันเข้าใจภาษาคนเหรอวะ เฮ้ยแมงมุมบ้าเฮ้ย โหนึกว่าลัสโซ่ ลัสโซ่คืออะไรยังไม่รู้จัก อ่า เดี๋ยวสนใจเลย คิดดีแล้วนะครับที่เราหลอมเหล็ก <laughs> หลอมเหล็กไว้จาก part ที่แล้ว โหโอ้โหโอ้โหโคตรเถื่อน แม่งเอ้ย ใจะเย็น มีกี่ตัววะเนี่ย แอบก่อนแอบก่อน รอเลือดเด้งก่อน ไม่ไหวแม่งแบบสุดจริงอะ โอ้โหโอ้โห มาได้ไง มาได้ไงอะ เกิดเหรอ มันก็สว่างนะผมว่าเกิดได้ไง ดาบจะหักแล้วอะ ดาบใกล้ใส่เขาผมก็ปักทอสไว้มันสว่างอยู่นะ ปักแม่งหมดเลยเออ เหลืออยู่2อัน สร้างใหม่ก็ได้วะ โห 7เอาหมดเลย นี่หมด เถื่อนมาก ปักแม่งอย่างเดียวเลยเออปัก ทางกลับอยู่ไหนจำไม่ได้แล้วครับตอนนี้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 พวกกลับไปที่เดิมพวก เฮ้ยไปทางมึงดิ เฮ้ยใจเย็น โอ้โหยังไม่ได้อะไรเลย แถวนี้เถื่อนจริงๆรับไม่ได้ รับไม่ได้อย่างแรงอ่ะ เอา เหล็กเหล็ก ทองครับเจอทอง เออ เขาเขียนว่าคุณตายแล้วนะครับ เถื่อน แล้วก็ตายแล้ว เริ่มใหม่ไหม โอ้โทษจริงๆครับผม ก็เล่นยังไม่ค่อยเก่งอะนะ เมื่อกี้ก็น่าจะปักทอสก่อนนะน่าจะปลอดภัยไว้ก่อน โอ้ยแม่เข้ามา โอ้ย โชคร้ายมากเลย น่าจะปลอดภัยไว้ก่อนเมื่อกี้ไม่น่าเลยเนาะ เออ ไป อย่างน้อยก็แกะก็มีแกะเกิดอยู่ เราจะไม่กลับไปเอาของเราแล้วนะครับ ไปทางอื่นบ้างเนาะ เมื่อกี้หาทางขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวขุดต้นไม้ก่อน part นี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่น part หน้า กัน <laughs> เริ่มต้นใหม่พูดง่ายๆเลย เพราะ ไปแล้ว จริงๆ ครับ ชอบกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ